แบบสามารถยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งในบ้านเนี่ย
เออ
ไปไหนก็แล้วแต่ลงจากเวทีก็กินหา
หลังจากนี้ล่ะจาก็คือจะมาทำเต็มตัวในการขายเป็นแม่ค้าออนไลน์ช่วงที่แบบมันไม่มีงานร้องเพลงเนี่ย
คือ อ่ะช่วงไม่มีงานอาจจะเจอในบทบาทนี้จริงๆนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยเป็นแล้วล่ะเป็นที่ว่าเป็นแบรนด์ตัวเองเสื้อผ้าแบรนด์อีจ๊ะนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยคิดว่า
เออ อืม ทำเสื้อทำอะไร อืม
ด้วยเสื้อผ้าของหนูมันสั่งตัดโรงงาน
อ่า
ทุกอย่างก็จะมีขั้นตอนก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
เราก็จะตัดกระบวนการนี้ว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
เออ
มันจะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยไม่ทันแล้วจ๊ะ
เออ
อาจจะแบบรับที่อื่นมาแล้วไลฟ์ขายเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้
อ่า เออก็คือแบบไวขึ้น
ไวขึ้น
เอออย่างเสื้อผ้าเรามันความแตกต่างมันยังไงบ้าง
ความแตกต่างเหรอคะหนึ่งแบบเราอะก็ไม่เหมือนใครหรอกแม่เพราะว่าเราอะมีพี่คิดให้ที่เป็นคนคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นแบบ
อืม อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าการเย็บนะของหนูอะเป็นโรงงานที่เขาเย็บเสื้อผ้าส่งนอกหรือว่าส่งขึ้นห้าง
อืม อ๋อ เออ
เพราะฉะนั้นเกรดการเย็บแบบมันดีมากแต่ราคาถูกเหมือน
อ่า
หลักร้อยอะแม่
อ่าเสื้อผ้าตลาดนัดอะไรอย่างงี้
สามร้อยสี่ร้อย เริ่มตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบ
อ่า
ร้อยร้อยกว่าบาทก็เริ่มเริ่มกันได้แล้วอะไรเงี้ยไม่เคยมีตัวไหนเป็นพันเลยอะเสื้อผ้าจ๊ะ
คือแตะถึงได้
ใช่แล้วหนูว่าโชคดีมากที่เวลาหนูทำอะไรมาปุ๊บ
เออ
หนูลงไปลง story หรือว่า
อืม
ไลน์แอดอะ
เออ
เวลาบอร์ดไปปุ๊บแป๊บเดียวหมดเลย
อ๋อเหรอแสดงว่าขายดีมาก
ขายดีมากอ่ะเมื่อวานหนูเพิ่งโพสต์ไปเพราะว่ารุ่นเนี้ยมันหมดมันมีสิบสี่ลายแล้วมันหมดเลยแป๊บเดียวก็เลยตัดใหม่ตัดแค่สามลายเนี่ยตอนเนี้ยอีกสองอาทิตย์ถึงจะได้นะแม่แต่คนจองจะเต็มแล้วอะ
เออ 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 คือ pre-order มาก่อนเลยเหรอ
ใช่อะ
อืมอันนี้เรียกว่าจะออกเราเขาเรียกว่าอยากจะเตรียมตัวเพื่อหันหลังให้วงการแล้วก็จะทำธุรกิจของตัวเองเต็มตัวว่าได้ไหม
ไม่เคยคิดหันหลังให้วงการเลยเพราะวงการเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายที่สุด
เออ อืม
อันนี้พูดตรงๆว่าหาเงินง่ายและปัญหาน้อยสุดและเป็นอาชีพที่ คนคอย support เราคนอะรักษาน้ำใจเรามากที่สุด
อ่า อืม
สมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรักษาน้ำใจเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะแบบคนที่เขาไม่เข้าใจมาคอมเมนต์
เออ
เกรียนคีย์บอร์ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเออแต่ถ้าอาชีพค้าขายอะ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าคุณผิดพลาดอะไรนิดนึงอะ
อืม
เตรียมเลยไฟลุกอย่างเงี้ย
เออ โดนแน่ทัวร์ลง
โดนแน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลยคิดว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะหันหลังให้วงการแต่เราจะมีเรื่องธุรกิจโดดเด่นขึ้นมามากกว่าเดิมเพราะว่าตอนแรกเราโดดเด่นมากไม่ได้
เออ อืม อืม เออ
เพราะเรายังมีสัญญาใช่แล้วเราก็เป็นสินค้าของค่ายอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ายครอบอยู่เออ อ่าตอนนี้ก็คือสามารถอิสระมากขึ้นอยากทำอะไรทำได้เลย
ใช่มันไม่ต้องมีกระบวนการไงค่ะ
อ่า
คือค่ายเนี่ยถ้ามีจ้าคนเดียวหนูก็มั่นใจนะว่าเฮียก็ไม่ว่าอะไรหรอกมึงอยากจะทำอะไรก็ทำแต่ประเด็นน่ะมีนักร้องอีกเป็นร้อยๆคนถ้าจะทำได้ทุกคนทำได้มาตรฐานมันจะไม่มี
เออ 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 อืมอืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ